ต่อไปเปิดหน้าต่อไปหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดข้อที่สี่สามลองทำเองก่อน พี่ครับเนื้อหานอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีเนื้อหาอะไรครับพี่ น้องครับ พอจบหัวข้อนี้แล้วเนี่ยยังมีอีกสองหัวข้อ ในเรื่องพาราโบลา นะครับ คืออะไรอ่ะพี่ คือหัวข้อที่เขายังไม่ให้มาแบบนี้ครับ นะอ่าเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะเปิดหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะจ๊ะ น้องๆครับถ้าเขาให้มาในรูปแบบนี้เช่นข้อสี่สามเนี่ยไม่มีปัญหา เออ แต่ถ้าเกิดเขาให้มาในรูปแบบอื่นเช่น y เท่ากับ สาม x กำลังสอง บวก หก x บวกเก้าอ่าสมมติอย่างนี้ สมมติอย่างนี้ แบบนี้เราจะตอบจุดยอด ทันทีเลยยังไม่ได้ เราจะตอบจุดยอดเลยทันทียังไม่ได้ เนี่ยหัวข้อเนี่ยเนี่ยโก้ Lady Go Go หัวข้อนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถบอกจุดยอดได้ทันทีครับโก้ ยังบอกไม่ได้ เราก็จะมาเรียนหัวข้อถัดไปครับน้องอ่านจดนะครับน้อง หัวข้อถัดไปเขาเรียกว่าหัวข้อการหาค่า h กับ k ถ้าเกิดสมการอยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ซึ่งขั้นตอน ของการเรียนที่โรงเรียนเนี่ยคุณครูก็จะให้น้องทำแบบวิธีเป็นกำลังสองสมบูรณ์แต่ตอนนี้น้องกำลังติวนะ น้องจะต้องรู้สูตรก่อน แล้วเดี๋ยวว่างเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะสอนการทำจากตัวเนี้ยให้เป็นตัวนี้ น้องครับมาแล้วครับ J U M จำ H เท่ากับลบ b ส่วน สอง a ครับจดนะครับจดนะครับ H เท่ากับลบ b ส่วน สอง a จดแล้วก็ท่องครับ จดแล้วก็ท่องครับ ถ้าเกิดสมการอยู่ในรูปแบบนี้ ยังไม่สามารถบอกได้ว่า h คืออะไร k คืออะไรแต่สูตรบอกเราได้ครับสูตรคือลบ b ส่วน สอง a ลบหกส่วนสองคูณสาม เดี๋ยวเราจะเรียนครับตอนนี้ให้คุ้นกับสูตรก่อนให้เห็นสูตรและให้ซึมเข้าไปในสมองนิดนึงก่อน น้องครับและ k เนี่ยจำยากนิดนึงน้อง h เท่ากับลบ b ส่วน สอง a k เท่ากับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสอง ส่วน สี่ เอ จำยากนิดนึงครับ k จำยากนิดนึง อ่าจดนะครับ h เท่ากับลบ b ส่วน สอง a k เท่ากับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ นี่คือหัวข้อ นะครับที่เดี๋ยวเราจะเรียนหลังจากหัวข้อนี้ ยังไม่ถึงทียังไม่ถึงทีเพียงแต่ว่าให้สูตรไปก่อนจะได้คุณ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ คือการหาจุดตัดแกน x คุณคุณในเรื่องกราฟไหม ขอพูดย้ำอีกสามรอบ หาจุดตัดแกน x ให้ค่า y เป็นศูนย์หาจุดตัดแกน y ให้ค่า x เป็นศูนย์ปะปะปะ หาจุดตัดแกน x ให้ค่า y เป็นศูนย์หาจุดตัดแกน y ให้ค่า x เป็นศูนย์ปะปะปะหาจุดตัดแกน x ให้ค่า y เป็นศูนย์หาจุดตัดแกน y ให้ค่า x เป็นศูนย์เดี๋ยวเราจะเรียนซ้ำอีกทีหนึ่งในเรื่องพาราโบลา อ่ะจดครับจด ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อ่ะเดี๋ยวค่อยเรียนไปข้อสี่สิบสามก่อน อีกสิบห้านาทีไหวนะ เปิดหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดข้อสี่สิบสามข้อใดถูกต้อง พรุ่งนี้คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ ตะลุยโจทย์ระบบสมการกับความคล้ายนะครับ นะ เพราะฉะนั้น นะครับมาเรียนสม่ำเสมอ โอเคนะครับ หน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดครับ y เท่ากับสาม อุ้ยสัปดาห์ที่แล้วน้องจิ๊บที่สนธยาชิตมณีมาสนามกลางร้องเพลงเพราะอย่างแรงเลย เออ มีญาติเขาเป็นญาติเดอะสตาร์นะครับน้องจิ๊บเนี่ยโอ้โหอย่าทำเล่นกับเขานะ เขาเป็นญาติเดอะสตาร์แต่เขาเป็นจิ๊บเดอะสตอ เพราะเขาชอบกินสตอนะครับเหมือนพี่เลยครับพี่ชอบกินทั้งสตอลูกเนียง น้ำพริกกุ้งกุ้งเสียบกุ้งสดกินเพ อร่อยนี้ข้อสิบสามครับ ข้อใดถูกต้องครับข้อหนึ่งจุดต่ำสุดโอ้ แล้วมีจุดต่ำสุดหรือสูงสุดแน่ๆน้องน้องครับข้อนี้เนี่ย A มันทำไมฮะ A มันทำไมฮะ A มันเท่ากับสามครับ H มันเท่าไหร่ H เท่าไหร่ฮะสองครับ K เท่าไหร่ครับห้าครับ คำถามที่ต้องตอบหงายหรือคว่ำ หงายหรือคว่ำหงาย เพราะ A มากกว่าศูนย์นะครับกราฟหงาย A มากกว่าศูนย์นะครับกราฟหงาย พอ A มากกว่าศูนย์เนี่ยจุดยอดเป็นจุดต่ำสุดหรือสูงสุดครับ ต่ำสุดตัดไปแล้วกี่ช้อยสองช้อยคือช้อยสามช้อยสี่ตอบช้อยหนึ่งหรือช้อยสองคำตอบข้อนี้คือช้อยสอง H สอง K ห้า สี่สิบสามตอบช้อยสอง จุดยอด หรือจุดต่ำสุดอยู่ที่สองห้า ต่อไปข้อสี่สี่แกนสมมาตรกำหนดด้วยสมการ x เท่ากับ h x เท่า h h คืออะไร h คืออะไรสองตอบ x เท่าอะไรสอง สี่สี่ตอบช้อยไหน สี่สี่ตอบช้อยสอง ดีมากครับ ดีมากครับ ถามได้ ต่อไปข้อสี่ห้า พี่หลวงลองข้อสี่ห้าลองคิดนี้พี่หลวง เขาถามว่าข้อสี่สิบห้าเนี่ยเขาถามว่าสมการเนี้ย y เท่ากับสามวงเล็บ x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองบวกห้า กับอีกสมการหนึ่งคือ y เท่ากับสามวงเล็บ x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองลบห้า เขาถามว่าข้อใดถูกต้องหนึ่งแกนสมมาตรเดียวกันจริงไหมจริง เพราะสมการแรก h เป็นสองแกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับสอง สมการที่สองที่โจทย์ให้เพิ่มขึ้นมา มันก็จะเป็น x เท่ากับ h คือ x เท่ากับสองเช่นกันข้อหนึ่งจริงแต่อย่าเพิ่งกาข้อหนึ่ง ข้อสองจุดสูงสุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน น้องครับข้อสามนี่ผิดชัดเจนเลย กราฟคว่ำเหมือนกันล้ำเลย A มากกว่าศูนย์ต้องกราฟอะไรกราฟหงายไปกราฟคว่ำเฉยข้อสามไม่ใช่ละเว้ยข้อสี่ก็ไม่ใช่ละ เพราะข้อสี่บอกว่าถูกทั้งหนึ่งสองและสาม คำตอบข้อนี้ตอบช้อยหนึ่งครับ เพราะช้อยสองก็ผิดครับจุดสูงสุดอยู่บนเส้นตรงเดียวกันไม่ใช่ครับน้องจุดสูงสุดของกราฟนี้คือขั้วอันดับสองห้าครับ แต่จุดนี้ครับคือขั้วอันดับสองลบห้าครับ x สอง y ห้ากับ x สอง y ลบห้านะครับไม่ใช่นะครับ ข้อสี่ห้าที่ถูกต้องที่สุดตอบช้อยหนึ่งครับแกนสมมาตรเดียวกันครับ มาแล้วครับข้อสี่หก นี่ ดีใจจังเลยสอนข้อสี่หกน้องได้ใช้สูตรแล้ว H คือนี่ K คือนี่ อ่ะพร้อมนะ เดี๋ยวลบกระดานก่อน ถามได้ อีกสิบนาทีไหวนะ สู้ๆโก้ จะคอยเป็นกำลังใจ ให้โกโก้หายเหนื่อย จะเป็นดังสายลมพัดโกโก้เมื่อเหนื่อยใจ และโกโก้จะได้รู้ ทุกวินาทีหัวใจ ว่ายังมีฉันเข้าใจ เสมอ อ่าโอเค เด็กๆจ้า อ่าเรามาดูว่าข้อนี้คิดยังไง จากสมการของกราฟนี้นะครับจะมีจุดสูงสุดที่จุดใดทำไมถึงมีจุดสูงสุดครับเพราะ A มันติดลบครับ A น้อยกว่าศูนย์กราฟคว่ำครับเด็กพศ พอมันเป็นกราฟคว่ำแล้วมันจึงมีจุดสูงสุดครับ พอเป็นกราฟคว่ำแล้วจึงมีจุดสูงสุดครับ จุดสูงสุดหรือจุดยอดนี่ ถ้ามันเกิดอยู่ในรูปสมการเนี่ย จุดยอดคือ เอช เค H หาได้โดยการใช้สูตรนี้ K หาได้โดยการใช้สูตรนี้เริ่ม เป็นการตอกย้ำเขียนใหม่ H เท่ากับลบ B ส่วน สอง A จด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 จะจด จดนะจ๊ะจดนะจ๊ะจดนะจ๊ะ H เท่ากับลบ B B คือลบหกส่วน สอง A A คือลบหนึ่ง กลายเป็น h เท่ากับลบของ ลบหกหารด้วยลบสอง ลบหกหารด้วยลบสองลบหารด้วยลบได้ บวกหกหารด้วยสองได้สาม h เท่าไหร่น้องลบสาม เฮ้ย h เท่าลบสามเหลือกี่ choice โอ้โอเหลือ choice สามกับ choice สี่ นะครับ h เท่าลบสามโอ้โอชิบชิบ ได้ลบสาม เหลือ choice หนึ่งกับ choice สองไม่ใช่บวกสามเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะลบหารด้วยลบได้บวกแล้วมาใส่ลบปุ๊ชกลายเป็นลบอีกที get ไหม get ไหมนี่ลบหารด้วยลบได้บวกแล้วลบอีกทีหนึ่งปุ๊บกลายเป็นลบ ถามได้ตอบได้ แต่อย่าเอาไม้เออแย่หรือเออแย่หรือแย่หรือแย่หรือ K ก็คือ สี่ เอ ซี ลบ B กำลังสองส่วน สี่ เอ เป็นไงบ้างลีดสีแสกยศ ตอนนี้ถ้าเป็นลีดของยศเหมือนกันทุกสียัง ยังใช่ไหม เออมันมีสิ่งหนึ่งที่ยอเป็นเอกลักษณ์มากนะถ้าเป็นลีดนะ มันเป็นมรดกที่รุ่นพี่สืบทอดต่อมา คือลีดยวเนี่ยเพลงม้าเนี่ยทุกสีจะเต้นเหมือนกัน ผู้ชายท่าหนึ่งผู้หญิงท่าหนึ่งยศก็เหมือนเนี่ยตกลงอ่าตอนแรกนึกว่าไม่เหมือน อ่าเหมือนเนี่ยอ๋อยศเหมือนแล้วนะ คือเหมือนกันแล้วสืบทอดกันมาทุกปีแล้วนะเออดีละมันจะได้เป็นตำนาน ยังมีหลายโรงเรียนที่ถ้าเต้นมาโรงเรียนตัวเองเนี่ยยังไม่เป็นเอกลักษณ์ความหมายคือยังไม่สืบทอดกันรุ่นสู่รุ่น เราก็ต่อไปเราเป็นประธานศิลป์นะเราก็ทำให้มันเป็นรุ่นสู่รุ่น มันจะเป็นเอกลักษณ์มันจะ อะไรก็แล้วแต่ นะครับมันจะเหมือนกันทุกสีเลยแล้วพอเลิกกีฬาสีเสร็จมันจะร้องปื้อแล้วเต้นท่าเดียวกันพร้อมเพรียงกันหมดทุกสี แล้วรุ่นน้องก็จะปรับต่อไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่รุ่นพี่เก่าๆของยวเขาทำ เขาทำให้เราดูเป็นแบบอย่าง อ่ะต่อนะครับน้อง H คือลบสามต่อไป K นะครับน้อง K เท่ากับ สี่ C A A คือลบหนึ่ง C คืออะไรน้อง C คือสอง แล้วก็ลบด้วย B กำลังสองก็คือลบหกทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย สี่ A ครับ A คืออะไรน้อง A คืออะไรพี่หลวง A คืออะไรพี่หลวง A คือลบหนึ่ง กลายเป็น K เท่าไหร่ สี่คูณลบหนึ่งได้ลบสี่ลบสี่คูณสองได้ลบแปดไปลบอะไรอีกลบหกคูณลบหกได้อะไร บวกสามหกหลานรักดีมากหารด้วยอะไรหลานรักลบสี่ K ก็จะกลายเป็นลบสี่สี่หารด้วยลบสี่ได้อะไรหลานรัก K เท่ากับสิบเอ็ด คำตอบก็คือคู่อันดับลบสามสิบเอ็ดช้อยไหนครับ คำตอบคือช้อยสามเก่งมากครับ ต่อไปข้อสี่เจ็ด อ่าลองคิดดูครับข้อสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด เส้นตรงในข้อใดเป็นแกนสมมาตรของกราฟนี้ คุณครูยรสที่นามคุณปุ้ยยกนี้สอนวิชาอะไรนะ ปุ้ยยกสอนวิชาอะไรนะ ผู้หญิงเป็นแม่ของเพื่อนพี่ ไม่แน่ใจครับสอนวิทย์ไหมไม่รู้เป็นไปได้ไหม เมื่อวานสัปดาห์แล้วไปงานแต่งงานของเพื่อนเสร็จเขาบอกแม่เขาสอนอยู่ยรส ไม่รู้อาจารย์อะไรอ่าโอเคนะครับเส้นตรงในข้อใดเป็นแกนสมมาตรของกราฟพาราโบลาที่มีสมการนี้นะครับ น้องๆครับแกนสมมาตรของกราฟเนี่ยคือเส้นตรง x เท่ากับ h น้องจะต้องจำเส้นตรง x เท่ากับ h นะครับแต่ว่าข้อนี้เนี่ยเราต้องหา h ก่อน h มันมีสูตรว่าอะไรครับพี่หลวงลบ b ส่วน สอง a อ่ะคิดครับ h เท่ากับลบ b ส่วน สอง a h จึงเท่ากับลบของ b b คือลบสอง ส่วนด้วยสองคูณ a a คืออะไรน้อง a คืออะไรหนึ่งก็จะกลายเป็นสองคูณหนึ่ง ได้อะไรน้อง ลบของลบสองหารด้วยสอง ลบสองหารด้วยสองได้อะไรลบหนึ่ง h ก็เท่าอะไรครับลบของลบหนึ่งได้อะไรครับลบของลบหนึ่ง h คืออะไรครับ h คือหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสี่สิบเจ็ดก็คือเส้นตรง x เท่าอะไรครับ x เท่ากับหนึ่งนะครับอ่าการบ้านวันนี้ก็คือข้อสี่สิบแปดเป็นต้นไปลองไปทำดูนะครับ